ไอตัวนี้เหม็นไอเนี่ยเหม็นเด็กเหม็น ชีเนียว อืม ดูไอ้ขาวน้อย ชีเนียวเยอะแล้วไปถ่ายขาวน้อยดีกว่า เฮ้ชิโร่ มีสามชื่อนะเป็นเสี่ยวป่าย ขาวน้อยแต่ชื่อสุดท้ายคือชิโร่ ชิโร่ชิโร่เขาสนิทกับพ่อเขา เป็นเด็กผู้หญิงนะ อืม อืม ระวังตกน้ำลูก สีหนูมันสวยจริงๆเลย ชิโร่ เด็กหญิงชิโร่ไม่ฟัง หูกระดิกแต่ไม่ไม่สนใจ ชอบเข้าไปข้างๆ ใช่ เอ๋ ใช่เอ๋ ว้ายวิ่งหนีดีกว่า ยายมาแล้ว หนีดีกว่าหนีดีกว่า ดึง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  ฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิต งำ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 ลองกินหน่อยสิ มีความสุขจังเลย ไม่ต้องอยู่ในคอกในกรง หนูได้วิ่งเล่นเต็มที่เลย ยายทำอะไรอ่ะ แอบถ่ายหนูตลอดหนูบอกแล้วไม่อยากถ่าย หนูมันน่ารักจริงๆเลยอะหลานยาย ชิโร่ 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 ไม่สนใจยายหรอก <laughs> นี่เที่ยวดีกว่า นี่เที่ยวดีกว่า ยายก็ไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะชิโร่ ไอ้น่ากลัวน่ากลัวหนูได้กลิ่นแปลกๆอ่ะ อยากวิ่งออกมาหนูก็กลัวยายเหมือนกัน กลัวยายจับหนูเข้ากรงอ่ะ อืม มุดไปนอนในโซ่ดีกว่า เฮ้ยหูโผล่ ยายเห็นมุดไปไหนดีนะเข้าไปอีก อืม ฟุตฟิตฟุตฟิต แถวนี้มันเย็นนะหนูชอบที่สุดเลย เฮ้ย อุ้ย ยายดักรออยู่ตรงนี้ ทำไงดี ฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิต สบายจริงๆเลย ยายไปแล้วนะชิโร่ยายไปแล้วนะ อืมนั่นคุณพ่อชิเนีย คุณพ่อชิเนียอุ้ย แม่มาแม่มาวิ่งหนีดีกว่า เด็กเด็กหญิงคอปเปอร์ กับคุณพ่อชิเนียว วิ่งได้สนุกจังเลย แต่ทำไมแม่โคล่าไม่ได้ออกมา โคล่า หนูออกไม่ได้เพราะว่าหนูไม่ยอมเข้ากรงอ่ะ หนูโดนทำโทษแล้วนะหนูไม่เข้ากรงเมื่อวานนะลูก หึ หนูไม่ยอมเข้ากรง หนูไม่ยอมเข้ากรงโธ่เดี๋ยวให้เมนเมชดเชย ยายโคล่าไม่ยอมเข้ากรงเมื่อวานกว่าจะจับได้เป็นชั่วโมงล้อม ล้อมจับกันพี่ชายกับพ่อ งอนแล้วเนี่ยหันก้นให้งอน ไม่ให้หนูไม่ให้หนูออกเพราะหนูไม่เข้ากรงอะโคล่า เดี๋ยวคราวหน้ามีทำคอกให้หนูก็ไปวิ่งในคอกแล้วกัน หรือทำให้คราวนี้เลย ทำให้คราวนี้เลยดีกว่าเนาะแล้วหนูไปวิ่งในคอกเนาะ อืมเด็กตัวแสบ คอปเปอร์คอปเปอร์วิ่งเข้ารูเดี๋ยวจะวิ่งเข้ารู วิ่งเข้ารูไปแล้ว นั่นชีเนียว เฮ้ย แม่เห็นแล้วครับ แม่เห็นแล้วครับทำไงดีแกล้งตายยืนนิ่งๆดีกว่า อืม เดี๋ยวแม่มาจับผมเข้ากรงครับ แม่ ป๊าป๊า แม่ครับ อย่ามาใกล้ผมนะครับ อย่ามาจับตัวผมนะครับ คุณยาย อย่ามายุ่งกับหนูนะคุณยาย เฮ้คุณยายหนูเจออะไรก็ไม่รู้ เออฟุดฟิดฟุดฟิดฟุดฟิด